สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่านงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของน้าอ้วนนะครับน้าอ้วนก็ให้มาครบแล้วนะครับ ชุด ดั้งเดิมครับลงไปให้ก่อนหน้านั้นก็คือใบซ้ายมือสุดครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นใบตรงกลางชุดเต็ม 3 ตัวบน แนวทางชุด 3 ตัวบนของอาจารย์ครับที่ติดดาวมา 3 ดาวนะครับก็คือ 038 ครับทุกท่าน 038 ติด 2 ดาวก็ 549 ติด 1 ดาวมี 2 ชุด 037 กับ 548 อีก 4 ชุดก็ 936 935 047 แล้วก็ 046 ชุดตัดเน้นๆของอาจารย์ก็ 038 กับ 549 2 ตัวก็ 38 แล้วก็ 83 49 แล้วก็ 94 แนวทางของน้าอ้วนครับทุกท่าน อาจารย์ก็มีสูตรใหม่ทดลองมาให้ชมด้วยนะครับเป็นข้อมูลบนชุด 3 ตัว 2 ชุด 719 กับ 716 สูตรใหม่เอามาฝากครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอนำไป พิจารณาดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับทุกท่าน ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของน้าอ้วนใบนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือ 3 ตัวนี้ครับมี 894 894 จับเป็นคู่โต๊ดก็ 89 84 94 ประมาณนี้ครับ 16/3 แนวทางของน้าอ้วน ต่อมามาดูแนวทางแอดสุยกันบ้าง แอดสุยงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับงวดใหม่คือใบนี้ จะกลับมาเดินต่อไหมมาลุ้นกันครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 20 24 29 40 49 แล้วก็ 09 20 24 29 40 49 09 แนวทางแอดสุยครับ ต่อมามาดูแนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีกันบ้างเป็นข้อมูลล่างชุดเต็ม งวดเก่าของอาจารย์เข้านะครับของอาจารย์มี 70 อยู่ตรงนี้แถมมี 50 ด้วยครับทุกท่าน อาจารย์ให้มาก็จะมีทั้งหมดประมาณ 12 ชุดนะครับ งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือครับพื้นสีเขียว 16/3 ล่างชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับทุกท่าน นำไปเก็งนำไปตัดกันดูเนาะ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด3ตัวของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้มาชุดเดียวนะครับใบนี้953 953 ตัดเล่น2ตัวก็จะได้95 93แล้วก็35ถ้าจำไม่ผิด งวดที่ผ่านมาของอาจารย์จะผิดตัวเดียวนะครับสำหรับข้อมูลลักษณะนี้ ชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ต่อมามาดูข้อมูลล่างชุดเต็มของแอดนานากันบ้าง 16/3/65 เลขชุดของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนเช่นเดิมครับอาจารย์บอกว่าดับขาดล่าง7ครับทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาถ้าว่าไปตามจริงแล้วของอาจารย์หลุดนะครับเพราะว่าแนวทางของอาจารย์ไม่มี07แล้วก็ ไม่มี70เนาะแต่ว่าของอาจารย์มี0550ซึ่งเป็นข้อมูลบนคุณผู้ชม เริ่มต้นใหม่นะครับงวดใหม่ ก็คือใบนี้ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดพัชมนครับอาจารย์ก็ จับ ประกบชุดให้แล้วนะครับทุกท่านก็จะได้แนวทางตามที่เห็น งวดที่ผ่านมาชุด3ตัวหลุดไปนะครับแต่ว่าเข้าชุด2ตัวก็คือตรงนี้ของอาจารย์ที่จับให้มี05หลักร้อยผิดไปนะครับแล้วก็เลขเด่นก็เข้านะครับก็คือ5กับ7ตรงนี้ ประมาณนี้ครับงวดที่ผ่านมางวดใหม่ก็คือ ใบฝั่งทางขวามือครับชุด2ตัวตรงนี้ครับ14 10 34 30 6 4แล้วก็60อาจารย์ก็บอกด้วยนะครับงวดที่แล้วชน0เข้า05งวดนี้ชน6อาจารย์ว่าอย่างนั้น เลขชุด3ตัวจะอยู่ตรงนี้ครับ มี610 810 6 3 0 8 3 0 660แล้วก็860ร้อยชน2ตัวนะครับก็คือ6กับ8บนเด่น2ตัวคือ5กับ6ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ชุด2ตัวอยู่ด้านบนชุด3ตัวจะอยู่ด้านล่าง ขยับลงมาอีกก็จะเป็นหลักร้อยแล้วก็บนเด่นนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดนาเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับ เด่นบนของอาจารย์ก็คือ6กับ7เพิ่มเติมก็จะเป็นเลขชุดพื้นสีเขียวครับ งวดที่แล้วของอาจารย์เข้านะครับงวดใหม่นี้เด่น6ก็รับชุด6ไปครับเด่น7ก็รับชุด7ไปอาจารย์ยังไม่ได้ฟาดนะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาอาจารย์ฟาดก็เข้าเนาะ ตามต่อครับสำหรับแนวทางของแอดนา ต่อมาครับข้าวปั้นเข้านะครับตรงๆเป๊ะๆกันเลยทีเดียวเชียว ของอาจารย์มี905หลักร้อยของอาจารย์มี2ตัวเองครับมี9กับ6งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ16มีนา65คู่โต๊ด3ตัวบนของอาจารย์ หลักร้อยมี2ตัวครับมี7แล้วก็1ครับทุกท่าน7กับ1นำไปเก่งนำไปดึงตัวเด่นกันดูนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูแนวทางของแอดประกอบกันบ้างแนวทางของอาจารย์เข้ามา2งวดแล้วนะครับทุกท่าน เข้ามาเป็นข้อมูลชุด2ตัวเนาะ งวดล่าสุดของอาจารย์มี07ตรงนี้ สำหรับแนวทางชุด3ตัวของอาจารย์จะผิดไปตัวเดียวมา2งวดเช่นเดียวกันนะครับงวดล่าสุดของอาจารย์ก็มี709นะครับที่ใกล้เคียงหวยออก905เนาะ งวดใหม่ครับก็คือใบฝั่งทางขวามือสุด 16/3/65 เลขชุด3ตัวของอาจารย์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับทุกท่านว่าอาจารย์จะให้ตัวไหน เลขวิ่งของอาจารย์ก็เข้านะครับคุณผู้ชม ใบเต็มก็จะประมาณนี้ชุด3ตัวของอาจารย์ก็มี3 6 5 4 6 8 3 7 2แล้วก็4 7 6 2ตัวของอาจารย์ครับ6 3 6 5 6 4 6 8 7 3 7 2 7 4แล้วก็7 6อาจารย์ให้วิ่ง6กับ7นะครับไม่สนดับคุณผู้ชม FC ของแอดประกอบแคปหน้าจอด่วนๆครับ ต่อมามาดูแนวทางของน้องแป้งกันบ้างใบนี้เป็นใบแม่น้องแป้งนะครับล่างวัดดวง อาจารย์วัดดวงมา2ชุดครับ68กับ65 68และ65 16มีนา65นะครับ แนวทางของใบแม่น้องแป้ง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของ @IQ Idea แนวทางของอาจารย์เข้ามาแล้ว2งวดติดนะครับ เข้าเป็นข้อมูลชุด2ตัวคุณผู้ชม ส่วนข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ก็เฉียดมา2งวดเช่นเดียวกันนะครับ ใบนี้ครับงวดที่ผ่านมามี395แล้วก็305ถัดไปอีกงวดที่ออก597ของอาจารย์ก็มี593ประมาณนี้ครับ2งวดหลังสุด งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดครับ 16/3 ชุด2ตัวสีแดงครับอยู่ด้านบนมี2ชุด72กับ73ถัดลงมาครับก็มี5161แล้วก็94ด้านล่างสุดจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับ4ชุด472 473 872แล้วก็873นำไปเก็งกันดูนะครับชุด3ตัวนี้เฉียดมา2งวดแล้ว งวดใหม่นี้จะเดินต่อไหมมาลุ้นกัน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดโจงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับเจอมาก็นำมาฝากผู้ชม อาจารย์จะมีชุดเต็ม2ตัวมาให้ครับงวดที่ผ่านมามี05แล้วก็07ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็คือ ใบฝั่งทางขวามือครับ 16/3/65 ชุดเต็มอยู่ด้านบนครับชุดเด่นก็จะอยู่ด้านล่างมี50 51 60แล้วก็61ชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเนาะ แนวทางของแอดโจ ต่อมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์กันบ้าง2ตัวบน2ตัวล่าง 16/3/65 2ตัวบนอยู่ตรงนี้2ตัวล่างคือใบฝั่งทางขวามือ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ครับข้อมูลล่างของอาจารย์มี70แต่ว่าข้อมูลบนของอาจารย์ไม่มี50นะครับแต่มี70คุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มี50ด้วย งวดถัดไปอีกของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับก็จะประมาณนี้เนาะงวดใหม่ก็ใบนี้เลย และนี่ก็คือแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดครับทุกท่านขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ